สวัสดีครับอยู่ผมช่างเอิร์ธ Smile IT Service นะครับวันนี้เราจะมาสรุปตัวงานซ่อมบานพับนะครับอันนี้ลูกค้ามาในอาการตัวบานพับหรือว่าตัว body แตกนะครับ อันนี้ทางช่างก็ได้ทำการซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเปิดปิดใช้งานได้ปกติแล้วนะครับผม อาการแรกที่ลูกค้ามาก็คือจอด้านซ้ายก็คืออ้ามาเลยนะครับ นั้น ก็ซ่อมให้ปะ ตัว บานพับปิดสนิทเรียบร้อยแล้ว ก็เปิดปิดใช้งานได้ปกติครับ วิธีการทำตัวบานพับนะครับก็จะเป็นการซ่อมตัวเบ้าของ ที่เอาไว้ขันน็อตนะครับ ให้ มันสามารถขันน็อตได้ปกตินะครับ อันนี้ตัว MSI นะครับจะเป็นรุ่นค่อนข้างใหม่ พื้นที่ให้ มีกาวค่อนข้างน้อยนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้เป็นวิธีการ ใช้เช็ดชู่แล้วก็ กาวตาช้างนะครับอัดเข้าไปให้มันทดแทนพลาสติกที่ว่าหายไป ปกติถ้าเกิดว่ามีพื้นที่หน่อยผมจะใช้เป็นกาวอีพ็อกซี่นะครับอันนี้พื้นที่ค่อนข้างน้อยผมจะเลือกเป็น ตัวกระดาษทิชชู่แล้วก็ กาวตาช้างนะครับ มันก็สามารถทดแทนได้เหมือนกัน รูปลักษณะหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เราก็ได้ทำการซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หลักการก็คือซ่อมตัวเบ้าให้มัน สามารถขันน็อตได้มันก็จะทำให้ตัว บานพับที่ว่าแตกตอนแรกมันสามารถขันเข้าไปได้แล้วก็ทำให้เครื่องมันเปิดปิดใช้งานได้ปกติ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับ งานซ่อม body สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่มี notebook นะครับอาการตัว บานพับหรือว่า body แตกนะครับสามารถส่งมาเช็คได้ที่ Smile IT Service ได้เลยนะครับสามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือว่านัดเข้ามาจองคิวได้ที่ LINE แอดหรือว่า Facebook ได้เลย สำหรับวันนี้ช่างเอิร์ธขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ